สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะว่าแพรก็จะ นำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาบอกต่อกับเพื่อนๆอีกแล้ว เนื่องจากวันนี้ค่ะว่าแพรได้ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งเขาบอกว่ามันมีคุณสมบัติ บอกว่าช่วยอกฟูรูฟิตแล้วก็แบบช่วยเรื่องตกขาวเรื่องภายในอะไรเงี้ยเห็นเขาบอกมานะเนี่ยเขาบอกมาเยอะมากเลยนะอ่านข้างกล่องให้ฟังว่า มันช่วยเกี่ยวกับแบบว่าปัญหาคันช่องคลอดตกขาว แก้ปัญหาระดูขาวตลอดเดือน ปวดท้องประจำเดือน หน้าอกแบน โอ้โห เยอะมาก ก็ปัญหาไม่กระชับค่ะ ก็คือรูฟิตนั่นเองค่ะ ก็ปัญหาเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ก็ยังช่วยเหลือได้ด้วย ก็ ปัญหาแก่ง่าย โอ้โห นี่ควรจะต้องรีบกินเลยทันทีค่ะ ปัญหา วัยทอง ปัญหาสิว ฝ้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หน้าหมองคล้ำค่ะ ก็ยังช่วยด้วยอีกนะ แล้วก็ตัวเนี้ยจะบอกว่าแพรลองมาแล้ว แล้วคือ มันโอเคไง คือมันดี แต่สำหรับแพรนะ ว่ามันก็ช่วยได้อะแบบเพราะแพรมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบบ ตกขาวเรื่องอะไรเงี้ย มันจะมาเยอะนิดนึง ซึ่งแบบจะมาตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ย ก็จะเอาอันนี้ให้ดู คือตัวนี้นะคะ ฮานาพลัส เห็นปะ นี่ ตัวฮานาพลัสเนี่ยค่ะ ก็คือที่บอกไปตั้งแต่ข้างต้นว่ามันช่วยได้ทุกอย่าง ถ้าเกิดใครไม่เชื่อก็ลองดู แต่สำหรับตัวแพร แพรกินแล้วมันดีขึ้นเนี่ย ก็เลยอยากจะมาบอกต่อว่ามันดีขึ้นจริงๆ นี่ตัวนี้ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ